วิธีการเพิ่มลดเสียงหรือ Volume นะครับใน Windows สิบเอ็ด โดยการใช้ Screen Reader อย่าง NVDA
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผมก็เป็นอีกความตั้งใจหรือพลั้งเผลอถ้าใครอัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด ไปแล้วอย่างหนึ่งเลยที่จะเจอก็คือ เอ๊ะ ในเอ่อ System Tray หรือ Notification Chevron เขาเจอเป็น System State นะครับผมอ่าเดี๋ยวลองกด Windows B ก่อน Windows ค้างไว้แล้ว B boy ปึ๊บอ่ะ
Notification on button.
อ่ะไปที่ Notification Chevron จริง ๆ ตรงเนี้ยถ้าเราอยู่ที่ Desktop กับ Windows M มา อ่า
Folder release D P C สอง of ยี่สิบห้า
เนี่ยตอนนี้ผมอยู่ Desktop นะครับ ก็กด Shift Tab ก็ได้ อ่า
Notification on button.
แล้วเรากดลูกศรขวาไปอ่าของผมเนี่ยไปตั้งให้เพิ่มมาแล้ว แต่ของเพื่อนๆอาจจะยังไม่มี เพื่อนๆลูกศรขวาไปจะเจอในส่วนของ
Privacy but Play input indicator System network state button อีกรุง
ปึ๊บ
ห้า G
อ่าจะเจอ System อ่า State อย่างเงี้ยครับผมอ่าอันนี้เป็น Network ก็กดลูกศรขวาอีกอ่า
System Volume State button Speaker วงเล็บเปิด Realtek วงเล็บเปิด R วงเล็บปิด Audio วงเล็บปิด
นี่เจอแบบเนี้ย
colon สิบห้าเปอร์เซ็นต์ button
อ่าตัวเนี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ปกติถ้าเราใช้ Windows สิบ เราก็กด Enter ปั๊บอ่ะ
Control Center Window Wi-Fi Toggle button อีกรุง
อุ้ย
ห้า G
ทำไมกลายเป็น Wi-Fi เหรอเปิด Control Center ด้วยอืมซึ่งปกติถ้าเรากด Enter ไปเราก็กดลูกศรขึ้นเพิ่มเสียงลูกศรลงลดเสียงลูกศรขวาเพิ่มเสียงลูกศรซ้ายลดเสียงได้เลย แต่ตอนนี้ต้องทำยังไง ให้แท็บไปครับ แท็บปุ๊บอ่า
Manage Wi-Fi Connection button
Manage Wi-Fi แท็บต่อ
Mute button หนึ่ง off หนึ่ง
Mute แท็บไป
Volume Slider สี่ห้า
นี่
Volume Slider สี่ห้า
แท็บมาจนเจอ Volume Slider สิบห้า ตรงนี้เราต้องใช้ลูกศรขวาเพิ่มเสียงปุ๊บ
สี่หก
เนี่ยลูกศรขวาเพิ่มเสียง
สี่เจ็ด
เนี่ยกดทีนึงก็เพิ่มทีนึง
สี่หก
ลูกศรซ้ายลดเสียง
สี่ห้า
ลูกศรซ้ายลดเสียง
สี่สี่
ใช้ลูกศรขึ้นไม่ได้ เนี่ยไม่ได้ ลูกศรลงไม่ได้ อ่า ต้องใช้ลูกศรซ้ายลดเสียง อ่า
สี่สาม
ลูกศรขึ้นเพิ่มเสียงอ่า
สี่สี่
ลูกศรขวา ลูกศรขวาเพิ่มเสียง ลูกศรซ้ายลดเสียง
สี่ห้า
อ่า ต้องใช้ขวาเพิ่มซ้ายลดนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการที่หนึ่งอ่ะ ต่อมา แต่ถ้าเราลองกด อ่า ไปที่ notification ผม Windows M มาใหม่ อ่า
Folder release D P C สอง
แล้วกด Shift Tab มาที่
off Notification on button.
notification chevron นะครับ แล้วกดลูกศรขวาไปหา
Use good dot privacy play system network state
อ่า System State ลูกศรขวาไปที่ System State Volume
System volume state button speaker
อ่าอันนี้เป็น System Volume State เจอ System Volume เนี่ย ให้เราลองกดปุ่ม Application อ่า ถ้าใครกดไม่มีปุ่ม Application บนคีย์บอร์ด ให้กดปุ่ม Shift เอฟ สิบ อืม Shift เอฟ สิบ กดแล้วยังไม่เกิดผลเลยอีก ให้ลองกดฟังก์ชัน Shift เอฟ สิบ ด้วยเพราะว่าคุณอาจจะตั้งในส่วนของตัว Special Key ไว้ อ่า ผมกดปุ่ม Application ปุ๊บ อ่า
Troubleshoot sound problems หนึ่ง
อ่า Troubleshoot Troubleshoot กดลูกศรลงมา
of สาม Open volume mixer สอง of สาม
นี่มี Open Volume Mixer แต่คุณอยากตั้งค่าอื่นมีอีกลูกศรลงมา
Sound setting สาม of สาม
นี่ Sound Setting Sound Setting เข้าไปตั้งค่า Playback เอ่อ Recording Device ได้ด้วย แล้วก็ Communication ได้ด้วย ก็ลูกศรขึ้นกลับไปที่
Open Volume Mixer สอง of สาม
Open Volume Mixer ครับ Enter เข้าไปปั๊บ
Settings Settings Windows System Grouping Volume Grouping Adjust the Output Volume Slider สี่ห้า
นี่นี่ตั้งได้ด้วย ตรงนี้ก็เป็นวิธีการที่ สอง ที่พามานะครับ กดลูกศรขวาเพิ่ม
สี่หก
ลูกศรขึ้นก็เพิ่มตัวนี้อ่าเห็นป่ะ
สี่เจ็ด
ขวาก็ได้ขึ้นก็ได้ เป็นการเพิ่มเสียง ลูกศรลง
สี่หก
ลดเสียง หรือลูกศรซ้ายก็
สี่ห้า
ลดเสียง ตรงนี้ใช้ได้ทั้งลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเลย อาจจะใช้ Home End ได้ด้วยนะครับผม ซึ่ง Home กับ End เนี่ยเหมือนกันทุกที่ชอบลองลองกดดูแล้วกันบางอันสลับกัน บางที่เนี่ยชอบ Home เป็นศูนย์ End เป็นร้อยอ่ะบางที่ใช้ Page Up Page Down ได้ด้วย แต่ตรงนี้ไม่แน่ใจแต่ลองกดดูอ่ะแต่ผมนำเสนออีกวิธีการหนึ่งก็ คือ
Folder View D P C สอง of ยี่สิบห้า
อยู่ที่ไหนก็ตาม อยู่ที่ไหนก็ตามให้กดคำสั่ง Windows ค้างไว้แล้วตัว A Alpha ครับผม ไปที่
Control Center Window Wi-Fi Toggle Button อีก
นี่
Room ห้า G H Room ห้า G หนึ่ง
เนี่ยเอาอีกที
of หก
เอาอีกที ผม Escape ไปนะครับ Windows ค้างไว้แล้วกดตัว A Alpha
Control Center Window Wi-Fi Toggle Button อีก
ของเดิมเนี่ยจะเป็น Action Center ของใหม่เนี่ยใน Windows สิบเอ็ด เป็น Control Center ก็คือเข้ามากับคล้ายๆกับเราไปที่ที่ครั้งแรกเลยวิธีการแรกแต่เรามาเร็วมาเร็วกว่า Windows A มาที่ Control Center แล้วแท็บไปหา Volume Slider อ่าแท็บมา
Manage Wi-Fi Connections But Button หนึ่ง
แท็บมา ครับ
of หนึ่ง
แท็บมาครับ
Volume Slider สี่ห้า
เนี่ยนะครับ Volume Slider สิบห้า ลูกศรขวาเพิ่ม
สี่หก
ลูกศรลง
สี่ห้า
ลดนะครับผมขวาขวาขวาก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มลดซ้ายซ้ายซ้ายก็ลดลดลดอ่ะไปอีกวิธีการหนึ่งอ่าใครใช้การ Search หรือการใช้คำสั่ง Run นะครับ ก็สามารถกด Start Menu ปึ๊บ
Start Windows Search Windows Search Box Edit
แล้วพิมพ์ตัวอักษรทั้งหมด หก ตัวอักษร S N D V O L เหมือนกันใน Windows สิบ Windows เจ็ด เลยไหม S Sierra N November D Delta V เวียดนาม O Oscar L Lima S N D V O L เดี๋ยวผมจะพิมพ์นะครับ S N D V O L
D V O S N D O Run command Press right to switch preview
เนี่ยครับ S N D V O L Run Command นะครับผม S N D V O Run Command S Sierra N November D Delta V Victor O Oscar L Lima เจอ S N D V O Run Command แล้ว Enter เข้าไปครับปุ๊บ
Volume Mixer Speaker วงเล็บเปิด Realtek วงเล็บเปิด R วงเล็บปิด Audio วงเล็บปิด Dialog Slider สี่ห้า
นี่นะครับก็เป็น volume ของ speaker เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า ค่าค่าเดิมที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ ลูกศรขึ้นเพิ่มอ่า
สี่หก
ลูกศรลงลด
สี่ห้า
อ่าเหมือนกันครับขึ้นขึ้นขึ้นก็เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
สี่สี่สี่แปด
ลูกศรลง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 
สี่สี่สี่ห้า
ก็ลด ลูกศรขวา
สี่สี่
อุ้ย ขวาดันเป็นลด
สี่สาม
ซ้าย
สี่สี่
เพิ่ม
สี่ห้า
คือเออแต่ละที่อาจจะเหมือนและแตกต่างกัน Page up
สามสี่ห้า
อุ้ย Page down
สี่ห้า
ก็ใช้ได้ Home End ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็ลองกดดูอ่ะวิธีการก็ประมาณนี้แต่ผมชอบคำสั่ง Windows A มากกว่า Windows A Control Center แล้วแท็บมาแท็บแท็บ
Control Center Window Wi-Fi Top Manage Wi-Fi Connect Boot Button Volume Slider สี่ห้า Volume Slider สี่หก
แท็บ เนี่ยครับแล้วก็ลูก ศรขวาเพิ่ม ลูกศรลง
สี่ห้า
อ่ะลูกศรขวาเพิ่มลูกศรซ้าย
สี่หก สี่ห้า
ลด ลูกศรขวาเพิ่ม
สี่หก
ขวาขวาขวา
สี่สี่สี่เก้า
ซ้าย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 อ่า
สี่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 ห้า
ตัวเลข ศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ นี่คือเงียบอ่าหนึ่งร้อย คืออ่าเขาเรียกว่าเต็ม steam นะครับอ่ะลองนำไปใช้งานกันดูสำหรับใครที่ตั้งใจหรือพลั้งเผลออัปเดตเป็น Windows สิบเอ็ด มาแล้ว วิธีการปรับเพิ่มระดับเสียงอาจจะมีมากกว่าวิธีเกิดวันนี้ แต่ว่าวันนี้นำวิธีการเบื้องต้นที่ผมเองใช้งานอยู่มาแนะนำบอกกันกับผมหมอคอมลงนะครับ จากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พัทกับผมสีโชควรอินันท์วันนี้ขอบคุณที่ติดตาม ฝากติดตามทุกๆช่องทางกันด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดไปต้องขออภัยด้วย ใส่หน้ากากอยู่ทำให้เสียงอาจจะอ๋อหล่อขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว